เฮ้ยไอ้ปืน
อะไรไอ้สมชาย
ไอ้ปืนฉันมีของดีมาให้นายด้วยแหละ
มันคืออะไร
เนี่ยมันคือเนี่ยปืนเนี่ย เนี่ยไอ้ปืน มันคือลูกซองไอ้ปืน
อุ้ย ลูกซองอะไรนะให้สมชายแข็งแรงนักปืนพกคันในลูกซองหวังว่านายจะไม่ยิงฉันนะ
โอ้ไม่ยิงหรอกคนที่ไหนพี่เลนที่ไหนจะยิงเพื่อตัวเองหรอ
อ่ะฮะ ไม่ใจนะ
อืมร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ยิงได้แน่นอน
อืมอันนี้ก็ อันนายซื้อปืนมาทำไมเนี่ย
โอ้ก็ประเทศดีอ่ะเนี่ยฉันซื้อมาเนี่ยเนี่ยปิ้วเนี่ย
โอ้ย
<gasps> ไอ้เบิร์ดฉันขอโทษ
โอ้ยสมชายไหนมันจะไม่ยิงไง
ฉันขอโทษจริงๆฉันไม่รู้ว่านายอยู่ตรงหน้าฉัน
โอ้ยเจ๊เนี่ยมันโง่เจ๊ไอ้สมชายเออเออ
อุ้ย อุ้ยไม่ดีเนี่ยตำรวจคนเดินจะมาจับฉันได้ไหมเนี่ย
ว้าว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 
หยุดนี่คือตำรวจวางปืนนั่นลงเสือ โอ้สวัสดีครับตำรวจเอ้านี่นายแล้วเนี่ย ใช่ครับผมปืนลั่นตามเคยครับ โอ้ยบ้าเอ้ย แกต้องโดนยิงเอ้ยตำรวจครับครับผมยอมมอบตัวแล้วครับ แน่ใจนะ แน่ใจนะ ใช่ครับนี่ผมยิงปืนดูนะนี่คราวนี้พลาดแน่ นี่ดูนะเว้ยเฮ้ยไอ้นี่ไหนมันจะมาบอกตัวแกยิงแม่งเลยแล้วกันโอ้โอ้ตำรวจครับผมขอโทษโอ้โอ้ผมยอมมอบตัว อยู่เฉยโอ้ตำรวจจะเพิ่งยิงครับ ฉันให้แกครั้งสุดท้ายนะ ให้แกมอบตัวนะถ้าแกเนี่ย ไม่ ไม่ยอมมอบตัวฉันจะยิงแกอย่างนี้แน่ โอ้โหมือน่าจะโหดกว่าผมอีกนะโอเคครับผมยอมมอบตัวครับ โอ้ยไอ้นี่นี่โอ้โหยิงตำรวจเลยด้วยไอ้ตำรวจครับโอ้ขอโทษครับ อุ้ย ไม่ได้การแล้วไอ้นี่มันมากมันเขี้ยวจริงๆจะยิงบ้าเลยนี่แกตายดิหิวตายก็ตำรวจผมขอโทษปิว เฮ้ยขาฉันโอ้ยไม่ได้การแล้ว ย่าอุ้ยยิงไม่โดนเออคุณตำรวจครับนี่เด้ โอ้ย นี่นี่โดน อืมแก อืมดีนะที่ชุดเกราะไทยอ่ะอุ้ยลืมไปครับผมมีชุดเกราะดีกว่านั่นยิงขากันเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย อุ้ย ดีนะมีมีลูกซองกันอยู่อ่ะอีบริการและแกตายตีโอ้ย ตำรวจครับผมขอโทษครับผมยอมมอบตัวก็ได้ครับ เร็วๆปาเปิดนั่นลงเสีย เออได้ไม่ตำรวจสิลูกจิตจังกูบ้า นี่ครับ โอ้ยโอ้ยไอ้นี่นี่ไอ้นี่มันมอบตัวยากเว้ยบริการโดนยิงเลยนี่เนี่ยบ้าผมขอโทษ ตำรวจครับผมผมยอมมอบตัวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับนี่นี่ผมผมเราทิ้งปืนนะครับ
โอ้ยอืมอืมตำรวจครับผมขอโทษว่าผมขอโทษเอาตำรวจครับผมยิงผมครับอ่ะครั้งสุดท้ายนะถ้าแกไม่ยอมปล่อยปืนฉันจะจับแกเข้าคุกนี่
ไม่ได้ครับคุณตำรวจผมปล่อยปืนแล้วครับแต่ปืนผมไปไหนไม่รู้ครับคุณตำรวจ
อ้าวโอเคดีมากปืนนายหายแล้วดังนั้นเข้าคุกกันซะอ้าวบ้ากูอยากเข้าคุกครับมาดิว้าวสมชายไม่ติดคุกเดี๋ยวฉันไม่ติดคุกแต่ข้อเสียคือฉันตายเออไปเข้าคุกว้าวไปเข้าคุกอยากเข้าคุกโอ้โอ้โอ้ยผมค่อยได้โอ้เข้าไปโอ้ยโอ้โหหลังหักเลยโอ้ยเอออยู่นั่นแหละ
โอ้ยอยู่กี่กี่เดือนแล้วครับ
หนึ่งปีโอ้ยหนึ่งปีมาหรือเปล่า
โอ้ยก็จะไปอยู่ได้
เอออยู่ไปอดทนนะเกิดเป็นลูกผู้ชายอดทนนะ
เออก็ได้เฮ้ยฉันแหกคุกที่นี่ให้ได้คุกที่นี่มันนรกของฉันเลยอะ